คุณเคยสงสัยไหมครับว่าคอมพิวเตอร์คิดได้จริง ๆ หรือเปล่า ไม่ใช่ความคิดในนิยามของการแค่ตอบคำถามได้เท่านั้นนะครับ แต่หมายถึงการคิดแบบที่มนุษย์คิด มีความรู้สึก มีความเข้าใจในความหมายต่างๆ หรือแม้กระทั่งมีเจตจำนงคำถามนี้เป็นหนึ่งในประเด็นสำคัญของปรัชญาในยุคปัจจุบันครับ และสองนักคิดที่มีบทบาทมากที่สุดในประเด็นนี้ก็คือ Alan Turing และ John Searle Alan Turing เป็นนักคณิตศาสตร์อัจฉริยะชาวอังกฤษ เขาคือหนึ่งในบิดาแห่งวิทยาการคอมพิวเตอร์ ทัวริงเสนอสิ่งที่เรียกว่า Turing Test หรือแบบทดสอบของทัวริง โดยแบบทดสอบนี้จะวัดว่าถ้าคอมพิวเตอร์สามารถตอบคำถามโต้ตอบกับมนุษย์ได้ จนเราแยกไม่ออกว่าเรากำลังคุยกับคอมพิวเตอร์ หรือคุยกับมนุษย์จะถือว่าคอมพิวเตอร์สามารถคิดได้หรือไม่ คือคำถามสำคัญของแบบทดสอบนี้สำหรับทัวริงการแสดงออกแบบนี้เพียงพอแล้วที่จะบอกว่าคอมพิวเตอร์นั้นมีสติปัญญาเหมือนกับมนุษย์ เขาไม่ได้สนใจว่าคอมพิวเตอร์มีจิตสำนึกหรือไม่ เพราะแม้แต่มนุษย์เองเราก็ไม่สามารถพิสูจน์จนแน่ชัดว่าเรามีเจตจำนงและจิตสำนึกจริง ๆ ถัดมาคือจอห์นเซนนักปรัชญาชาวอเมริกันกลับไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของ Alan Turing เขาเสนอการทดลองในจินตนาการที่โด่งดังว่ามีคนอยู่ในห้องที่ไม่รู้ภาษาจีน แต่เขามีคู่มือที่บอกว่าถ้าเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ให้ตอบกลับด้วยสัญลักษณ์อีกแบบหนึ่งภายนอกดูเหมือนว่าพวกเขาเข้าใจภาษาจีนเพราะพวกเขาสามารถตอบกลับมาได้อย่างถูกต้องจริง ๆ แต่จริง ๆ แล้วคนที่อยู่ในห้องเหล่านั้น พวกเขาแค่ทำตามกฎซึ่งไม่ต่างอะไรกับคอมพิวเตอร์สำหรับจอห์นเซนคอมพิวเตอร์ก็มีพฤติกรรมแบบนี้เช่นเดียวกัน คือมันไม่ได้เข้าใจอะไรทั้งนั้น มันแค่ประมวลผลตามที่คน programming ลงไป ไม่ต่างอะไรกับคนที่อยู่ในห้องทดลองเมื่อสักครู่ที่ทำการทดสอบภาษาจีน ที่ดูเหมือนพวกเขาจะเข้าใจในภาษาจีน แต่จริง ๆ แล้วพวกเขาไม่รู้ความหมายอะไรเลย และจากตัวอย่างทั้งหมดข้างต้น คือการถกเถียงกันระหว่างพฤติกรรมภายนอกกับความเข้าใจภายใน โดย Alan Turing บอกว่าถ้าคอมพิวเตอร์สามารถแสดงพฤติกรรมเหมือนมนุษย์ นั่นเพียงพอที่จะถือว่าคอมพิวเตอร์นั้นคิดได้ จอห์นสันเสนอว่าแค่พฤติกรรมนั้นยังไม่เพียงพอ มันต้องมีความเข้าใจด้วย ในยุคที่ AI กลายเป็นเรื่องธรรมดาที่คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้คำถามเหล่านี้ยังคงสดใหม่และสำคัญต่อพวกเรามาก ที่เราจะถามว่าถ้าวันหนึ่ง AI เหล่านี้เก่งขึ้น พวกมันจะสามารถเข้าใจโลกเหมือนที่มนุษย์เข้าใจไหม หรือว่าบางทีสิ่งที่ทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์อาจไม่ใช่แค่การประมวลผลข้อมูล แต่มันคือการมีความรู้สึกการมีความหมายกับอะไรบางอย่าง ที่ไม่มีแม้แต่เครื่องจักรไหนที่จะสามารถลอกเลียนได้